ครับขอตอบคอมเมนต์ นี้หน่อยนะครับ คือ คุณที่คุณบอกว่าเนี่ย ที่คุณพิมพ์ข้อความเนี่ยผมจะไม่พูดหรอก แสดงว่าคุณ ไม่มีความเป็นอิสระ หรือเป็น มีความคิดเป็นของตัวเองอะนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคุณไม่เห็นแก่ส่วนรวมเลย ว่า ไม่เห็นแก่ส่วนรวมเลย ที่คุณบอกว่าเป็น คนของคนใดคนหนึ่งแสดงว่าชีวิตคุณนี่ ไม่ คือไม่มีความเป็นอิสระคุณ แล้วชีวิตคุณเนี่ยเป็นคนของคนคนนี้ แล้วพ่อแม่คุณน่ะคุณไม่ให้ความสำคัญ กับพ่อแม่คุณเลยเหรอ พ่อแม่คุณผู้ให้กำเนิดมา นะ ทำคุณคลอดมาเนี่ย คุณไม่เห็นคุณค่าของเขาเลยเหรอ แล้วคุณไปเห็นคุณค่าของใครก็ไม่รู้ ที่ เขาเรียกว่า ทำคุณเกิดมาก็ไม่ได้ทำ ป้อนข้าวคุณตอนเด็กๆก็ไม่ได้ป้อน ส่งคุณเรียนให้เงินคุณไปโรงเรียนทุกวัน ก็ไม่ได้ให้นะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะไม่ต้อง มาอะไรกับผมมากนะครับ คือแล้วแต่คนชอบ อย่างผมนี่ ก็ไม่ได้ว่าไปก้าวล่วงเขานะ แต่ผมพูดความจริงแล้วผมพูดในความที่แบบ ในเชิงแบบอะไรวะมนุษย์คนเราเกิดมาบนโลกนี้แล้วกันแล้วก็ ผมพูดในทาง สัจธรรมทางธรรมะที่เขาสอนมา ผู้ที่มีบุญพระคุณกับเรามากที่สุดคือพ่อกับแม่ ไม่ใช่คนอื่นนะ ตามที่ผม ดู ศึกษาธรรม และดูพระเกจิอาจารย์ที่ท่านพูดมา หลายๆองค์นะ คือ คนที่มีห้ามลืม บุญคุณคนที่มีพระคุณต่อเราคือพ่อแม่ เขาสอนมา มันมีพ่อแม่ แล้วก็ ครูบาอาจารย์แล้วก็คนที่ช่วยเหลือเรา มีแค่นี้เอง แล้วคนที่เขาไม่ได้ช่วยเหลือเราไม่ได้อะไรเรา เราจะไปนอบน้อม ว่าเป็นเจ้าของชีวิตเรา ว่าเป็น นี่ มันไม่ได้หรอก คือ อันนี้ส่วนตัวส่วนความคิดของผมนะคนอื่นจะคิดยังไงก็เรื่องของคุณนะเพราะ ผมคิดมาอย่างนี้ ไม่ต้องมาไล่ผมไม่ต้องมา ด่าผม นะ เพราะว่า คือ ผมพูดในทางความเป็นจริงของโลก ของสัตว์ทั้งโลกของ อะไรอะ การใช้ชีวิต บนโลกใบนี้ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคนคนนี้ เขา มีความสำคัญต่อชีวิตคุณ แล้วพ่อแม่คุณคุณเอาไปไว้ไหน ผู้ที่ป้อนข้าวคุณ ตอนเด็กๆจนทำให้คุณเติบโตขึ้นมา คุณทำให้คุณเกิดมามีชีวิต ที่ดี คุณควรจะคิดตรงนี้นะไม่ใช่ไปยกย่องยอคนที่เขา ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร รู้แหละแต่ว่าแบบ รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาเป็นใครอ่ะแต่ว่า มันชอบก็ส่วนหนึ่งไหม คือถ้าชอบก็อีก40สัก 40% 30% ตอนเด็กๆพ่อแม่คุณผู้มีพระคุณ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยด่าเคยอะไรนะ แต่พอมา เจอคนนี้ กล้าไหมกล้าด่าไหมไม่กล้า แล้วที่ไปเรียกเขาว่าพ่อพ่อเนี่ยเขาทำคุณเกิดมาเหรอ เขาเป็นพ่อคุณตอนไหนวะ คุณพ่อคุณเหรอ ผมก็งงเหมือนกันกับคน กับคนที่ ยัง กับคนที่แบบ อย่างว่านะความ เชื่อนะ คนไทยชอบติดกระแสชอบอะไรนะแบบ ต่างชาติเขาไม่เห็นต้องทำกันขนาดนี้เลย แล้ววันพ่อนี่ก็ไม่ใช่วันที่พ่อผมเกิดวันที่พ่อ ของใครหลายๆคนอ่ะไม่ได้เกิดวันนี้แน่นอนแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไปสรรเสริญอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะ อันนี้คือ ผมพูด ในมุมกว้างๆนะแบบไม่ได้ไปดูหมิ่นใครไม่ได้ไป ว่าใคร ถ้า เขาก็ใหญ่จริงแต่เขาคงไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า เป็นหมื่นปีพันปีหรอกมั้ง ผมก็ไม่ได้อยู่ จน ครบ100 ปี พันปี100 ปีพันปี หรือ ผมคิดทุกวันแหละว่า วันไหน ก็ ไม่รู้ความตายจะมาถึงตายแล้วก็แยกจากกันก็จบก็ไม่ได้ไปยึดติดอะไรผมไม่ค่อยยึดติดอะไรหรอก นะ อันนี้คือพูดในมุมของ พระธรรม ศาสนาพระพุทธเจ้าหรือ ไอ้ธรรมะที่สอนมา อย่างเช่น ไอ้หลวงปู่สวงท่านก็ยังบอกเลยว่าชื่อก็ไม่ใช่ชื่อของเราขนาดชื่อของเรายังไม่ใช่ชื่อของเราเลย ตัวตนที่แท้จริงอะไม่มีหรอกความจริงก็ต้องยอมรับความจริง บ้างเถอะบางที ก็เข้าใจแหละว่ารักรู้ว่ารักแต่ คนที่มีพระคุณ กับเราพ่อแม่อย่างเงี้ย ควรรักให้มากกว่านี้ ดีกว่าไหม ไม่ใช่ไปรักใครก็ไม่รู้เห็นเขารักเห็นเขาสรรเสริญก็ไปสรรเสริญกับเขา คือ ถ้าเกิดคุณคิดแบบนี้ก็คือคุณไม่มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วนะ คือไม่มี อิสระ ในการใช้ชีวิต ผม ก็ตอบคอมเมนต์ให้ เท่านี้แหละคือแบบ มุมมองของใครของมัน ไม่ต้องมาด่าผมนะไม่ต้องมาไล่ผม เดี๋ยวผมก็ตายแล้ว จะไม่ต้องมาไล่ผมคือ เห็นข่าวถ้าเกิดเขา ปกป้องดูแลคุณได้ ประเทศไทยอ่ะมันก็จะไม่มีการฆ่ากันตายไม่มีการ ชิงปล้นไม่มีการทุจริตไม่มีการคนไทยก็อยู่แบบมีความสุข อยู่แบบ พอกินพอใช้ ไม่ยากจนไม่เรียกร้องอะไร ถ้าคุณให้สิทธิ์ ให้ถ้าเกิดคุณช่วยเหลือ ประชาชนจริงๆอะนะพูดถึงมองคน ที่คุณบอกว่าเป็นคนของ เขาอะนะ แต่ผมไม่ได้เป็นคนของเขาผมเป็นคนของพ่อของแม่ผม แผ่นดินที่ผม เกิดมาอยู่ตรงนี้ มันก็เป็นแผ่นดินของ ยุคนู่นยุค สมัยเก่า คนคนนี้ไม่ได้สร้างมาขอโทษนะ คือมุมมองของผมคิดอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณคิดยังไงก็มันก็สิทธิ์ของคุณ ผมคิดอย่างนี้มันก็สิทธิ์ของผมนะ ไม่ต้องมาเบียดเบียนกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ล้วนไปตามธรรมชาติ เดี๋ยวมันก็สลายไป แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนของเขา ถ้าเขาตายไป เขาก็ต้องเอาคุณไปตายไปด้วย เพราะว่าคุณเป็นคนของเขานะ แล้วแผ่นดินเนี่ย ถ้าคิดว่าเป็นแผ่นดินของเขา ตายไปเขาก็ต้องเอาไปได้ด้วยนะ ไม่ต้อง คือทุกคนที่บอกว่าเป็นคนของเขาคนเนี้ย ถ้าเขาตายไปคุณก็ต้องตายไปกับเขา เพราะว่าคุณเป็นคนของเขา เขาสั่งอะไรคุณ คุณก็ต้องทำตาม ถ้าคุณตายคุณก็ต้องตายตาม อันนี้คือมองในแง่ที่ความถูกต้องนะ เดี๋ยวมันจะลึกไปกว่านี้ พอแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ